แจ้งไอ้เนี่ยผมมันจะไอ้นี่ปะวะ
มาแต่ใครวะพี่
อะไรมึงอะมิด
ตัวแรงนะนี่
นั่งไม่ได้กูจะเผาอะนะ
ไอ้เหี้ยอันนี้ไม่ข้าวเหนียวมันนี่ก็ยังไม่เข้า
มาขอกลับด้วยนะ เอาไปไม่น่าทัน
ก็ไม่ทันกันหมดเนี่ยถ้ามันมา
ถ้ามันมามันก็พากลับทุกคนแหละไม่ต้องกลัวหรอก
ก็บอกเลยว่าดักทางขึ้นนะ
มันมีรถให้มีรถให้ตลอด
พากลับเอง
มันพามึงกลับทุกคน
ไม่มีอย่างหนึ่งพอมันมามึงก็ส่งข้อความไปหาตำรวจก่อนเลย
ปืนหนึ่งเนี่ยยิงกันนำ
แล้วก็ยื้อเลยมึงก็ยิงเลย
ไอ้ติ๊บอย่าให้ติ๊บตายแค่
ได้มีเหมือนกันปืนหนึ่งอ่ะยิงกันน
ว่าถ้ามันเจอตีโดนบัฟยับอ่ะ
แต่พี่นุ๊กพี่แฟนพี่
ไม่ใช่แค่พี่ตีหรอกพี่
พี่นุ๊กแฟนพี่โพสต์ทวิตนี่
เฮ้ยไม่ต้องห่วงตรงเนี้ยโดนหลายคนอยู่
ลอยมีขึ้นมาดิลอยมีขึ้นมา
เชี่ยน้ำลายเต็มหน้ากูเลยกูตื่น
หนาวที่รัก
เฮ้ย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 
มันก็เอามึงหนักเหมือนกันได้บาเอาจริงอะ
เออกูโดนบัฟลูกไฟเลยเฮีย
ไอ้เหี้ยใจทางกับจุดเงินแดง
พี่โทพี่โท
ขายจุดเงินแดงไป
คือถ้าเราจะเปลี่ยนชื่อในที่คอร์เราตั้งชื่อเป็นชื่อแล้วเราก็ไปแจ้งเขาเปลี่ยนได้เลยใช่ป่ะพี่
ทักไปคุยก่อนก็ได้แจ้งไปก่อนแจ้งในดิสก่อนว่าจะเปลี่ยน แล้วเปลี่ยนชื่ออะไรต้องทักไปบอกเขา
พี่ผมทำไม่บอกกันเซ็นละ
ตู้บอกว่าขอคุยกับพี่เฉินก่อนได้ไหมเดี๋ยวค่อยตี
เดี๋ยวเราเจรจาแล้วโอเค
เจรจาครั้งที่สอง
มันก็นู่นอ่ะ
นานอ่ะ
พรุ่งนี้ไม่ใช่เหรอ
พี่เฉินอะ
วันนี้แหละ
ขอพักลบแป๊บได้ปะแป๊บนึงเดี๋ยวกูถามให้
วันนี้มาเหรอ
เลยโทรคุยดีกว่าโทร
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวต่อสายนอกก่อน
พี่สับพี่โคตรขุกอะต่อสายท่ออะไรมึง
เชื่อบอกว่าร้อยเปอร์
100 เปอร์คือเอาเราหายหมด ใช่ไหม
ไม่ใช่บอกขอขอ
หลอกพี่แบงค์พี่
ไอสัตว์อุ้มกูหมด
หมดเดี๋ยวนี้
ไอ้เจรจานี่ไม่ได้ขอจบนะ เดี๋ยวผมจะย้ำอาวุธแล้วนะเต็มที่จะเต็มสูบขอวันนี้วันเดียว งอม
แปลกๆอย่างนี้แปลกๆย้ำอาวุธกันแค่วันนี้เหรอ
แค่ได้คุยกันดีใจมากแล้ว
แค่ได้ตีก็ดีใจมากแล้วถึงมันจะเป็นแค่วันละไฟ
ลองไงให้มันเป็นลูกทุ่งอ่ะเมื่อกี้
เอาพี่ไม่ลองไม่เท่าลองพอไม่เท่าพี่หรอกครับพี่แซม
แกรู้อยู่ไหม
แก
ใช้ auto-tune เลยอะแซมอะจริง
แค่ได้คุยกันเออแจมไม่ต้องใช้ไอแซมมันไม่ต้องใช้ auto-tune เลย
มัน
เป็นนักร้องเสียง
แล้วถามตรงๆมึงแค้นจงปะเรื่อง R34
เดี๋ยวนั่นเดี๋ยวลองนี่
เออดูดิคือแบบมาวันสองวันได้
มันอยู่ละ
เนี่ย
จง
อโหลโต้
พี่โทนี่
อโหลน้องจะคุยเรื่องอะไรครับ
จะ เรื่องตีนี่แหละครับ
เรื่องตีจะคุยเรื่องตี
ใช่ผมจะอธิบายว่า
ว่าไง
ไอ้ ที่บอกว่าให้ตีกันจนแก๊งแตกอะผมจะอธิบายไอ้มุมผมให้ฟังไงเผื่อวันนั้นแบบว่า มันอาจจะมีการเข้าใจผิดไง
ผมจะอธิบายมุมผมไอ้ที่ว่าจะตีจนแก๊งแตกอ่ะมันอาจจะมีการเข้าใจผิดไง
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าวันนั้นอ่ะมัน อันนี้คือ คุยต่อหน้าได้ปะแบบว่าเราไม่ยังไม่ตีกันอ่ะ เรารอจนกว่าพี่เฉินมาหรือว่าไงพี่
เดี๋ยว
จะคุยผ่านโทรศัพท์
เดี๋ยวพี่โทรเดี๋ยวพี่พิมพ์ไปหาแป๊บนึงพี่ขอถามก่อน โอเคไหมน้อง
ได้
นะครับ พี่ยังไง
เรื่องอะไรวะ
ไม่มีปัญหาหรอ แล้วพี่จะให้ผมไปรับฟังไหมหรือพี่จะรอฟังทีเดียว
บังอยู่ปะล่ะ
ไอ้ที่ไอ้โจ้งบอกว่ามันอยากจะคุยว่ามันอยากอธิบายอ่ะหรือรอฟังทีเดียว แต่ก็ต้องรอพี่มาให้คำตอบอยู่ดีถูกปะ
อ่ะหรือว่า คืนนี้จะเป็นคืนสุดท้าย
เฮ้ยไปพวกเรา
ไปไหนอะ สภาเหรอ
ไปบอกตู้หนึ่งว่าวันนี้พักรอเฉินเข้ามา อันนี้เราไม่ต้องตีพี่บอกกลุ่มใหญ่หน่อยเพื่อน
ไม่งั้น มันไปสภาก็ได้บ้างเพราะว่าสภาเขาจะได้รับรู้ไง
ก็เดี๋ยวจะตีไปก่อนบอกตู้ไปคุยเดิมไป
ใช่เดี๋ยวโดมบอกมันเดี๋ยวโดมไปเว้ยพวกเรา
แต่ว่าฝันเร็วเอ็กเป็นจริงอะน้องวันเนี้ย
ไอ้โต้
ของกำลังขึ้นเลยวะ
โต้น้องเจอเดี๋ยวโดมน้องเจอเดี๋ยวโดม
อย่างนี้เก่งที่ผาย
เดี๋ยวโดม
เห็นคน
อ่ะพักก่อน
โทษ
คุยนู้น
เฮ้ยบารอน ไอ้บา
ไม่เลิกก่อนเลยก่อนเลย พวกมึงก็รับหลังกูทุกตัว
มึงดิไอ้บ้า
ได้กูว่าแล้วเนี่ยนะ
ป้าไปเถอะป้า
กูตาย
อะไร
โอ้ ตาย
อะไรวะน่าเป็นไรอ่ะ
จอนเมื่อกี้ไอ้โจบอกให้ยิงมึงอ่ะตอนมึงใต้บันไดอ่ะ
อ๋อ
ป้าเชื่ออะไรอย่างนั้นจริงๆเหรอ
ไอ้เหี้ยเด็กสะทุนนี่
เฮ้ยเอาผมกดปล้นทำเพี้ยอะไรเนี่ย พี่ผมกด
บาไปแล้ววะเพื่อน
ตาย
ไอ้บาเป็นไรวะ
ไหมดิวไหม
ไอ้บาเป็นไรวะ
โอ้ยเฮียลงบันไดกันไม่เป็นหรือไงวะแต่ละคน
เป็นไรวะ
เหมือนใครผลักอกอะไรกูสักอย่างนึงนะจำไม่ได้
รัวๆ
ตายเลยเหรอ
เลย
ไอ้กูรู้นะไอ้สัตว์
เออพี่ลงกันบันไดกันไม่เป็นหรอ
เออ ไอ้เต็ป
ตาย
ไม่เข้าใจจริงๆนี่ไงกูหมั่นมานานแล้วนี่
เฮ้ย
นี่ไง
โอ้ยเหี้ยเอ้ยแต่ตัวไม่หัดลงบันไดหรือไงวะเฮ้ยชูน้องด้วยช่วยโชว์ด้วย
แม่งเอ้ยลงบันไดกันไม่เป็น
สายกระโดด
ใครว่างบ้างมีรถใครว่างมั้ง
เฮ้ยเดี๋ยวมันมีคนนึงอยู่ข้างบนบ้านเนี่ยที่กูเห็นน่ะ ใครวะ ใครอยู่ข้างบนวะ
เฮ้ยโจอยู่ไหนวะ
พี่เรืองเมอร์
โจอยู่ไหน
อีกแล้วอ่ะ เออชัวร์ตรงนี้ เอาอะไรพี่
ครับน้อง
เพื่อนพวกนี้กินอะไรไหมพี่ออกไปเก็ตด้วยน้อง
กินครับพี่
เอ้ยมา
เออได้ยินป่ะได้ยินป่ะ
มึงเห็นรถกูป่ะ
ข้างหลังกูป่ะใช่ป่ะเนี่ยคันเนี้ย
เนี่ยคันนี้คันนี้
ป่ะ
ไม่เห็นไม่เอ้ย
ไอ้ที่ปีเตอร์ตาย
ไม่เห็นไม่เห็น
ตาย
ไอ้โจน้องวันนี้มึงก็ว่างไปอยู่หญิง
มึงไปชุบเลยนะใครยิงอ่ะ
เฮ้ยใครยิงมันอ่ะ
ฟาร์มครับพี่
พาไปหญิงเหรอเออตีไปฟาร์มด้วยไอ้โจ
แรงบอกอะไรเมื่อกี้มึงเรียกกูไหม
ไม่มีอะไรป้าไม่อยากขายน้องเพิ่งนึกออก
โถไม่อยากขายน้องอีเหี้ยตอแหล
ก็คือจะอ้าวก็คือสรุป
อ้าวจะอ้าวอ้าวอ้าวเฮีย
อุ้ยเหี้ยติดปากชิบหาย
เออ สภาประตูไม่เปิด
เปิดไหมคะ
ไปละ
อ่าฮะ
สภาขอใช้เดโดมหน่อย
กระเป๋า
45ครับ
ฮะ
455 455
ผมไอ้เอาอีก
ชุบใครอ่ะชุบมาเลยใช่ป่ะ
ชุบเลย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 น้อง
มันไม่โดนนะเว้ย
ยองน้องเล็บครับ
หาเชือกไม่เจอ อะไร
อ่า ได้ ได้
ไอ้เชือกไปไหนวะ
ถูก
เป็นด่าเคสหรอ
เลขอะไรครับ
นี่ให้ด่า
585ครับ
เหตุไม่เหตุอะไรอ่ะ
หมัดเปล่าก่อน100ตัวจบลง100ตัว 200
สมองแลดูแน่นดีเนาะ
พี่เห็ดพี่รับใส่น้องผมเหรอ
ว่าไงโอ้ไม่
ผมมั่วๆมาแจ็คเอาหน้าเอาตา
โอ้
ไม่เข้าใจ
เพื่อนอยู่นู่นก็ไปอยู่นู่นที่
อะ
ตอนดูลูกกันดิจอน เสียหน้าพ่อหมด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อันนี้พี่เฉินอยู่ไหมครับ
ไม่อยู่น้องว่าไออันนี้มาคุยเรื่องสภาก็คุยเรื่องพักไปก่อนน้องมาบอกสภา
อ๋อ สภาครับสภา มาจดให้หน่อย
สภาครับ
ครับว่าเลยครับ
คือเอ็นยาจะมาขอไกลเกลี่ยอีกรอบครับ แล้วก็
ครับ
รอจนกว่าพี่เฉินมา เราค่อยคุย ตอนนี้คือพักตีจะมาพักตีกันก่อนแล้วจนกว่าพี่เฉินมา
อันนี้คือเราคุยกันมาแล้วถูกต้องไหม
เออคุยไลฟ์วุฒได้
ก็คือเราจะพักตีกัน
ให้พักตีกันหน่อย
แจ้งระยะเวลา
ทำไงแบบ
ระยะเวลาจนกว่าพี่เฉินจะมาครับ
ได้
พอจะรอคุยกับพี่เฉิน
เฮ้ยอย่าไปทำมัน
หรือว่าจะให้พิมพ์ว่าจนกว่าจะนัดคุยกันอีกรอบไหม
ใช่ใช่
เอาแบบนั้นก็ได้เพื่อน
โอเคครับ ก็ไม่มีกำหนดเลยใช่ไหมว่าวันไหนหรือยังไงที่จะมา
อันกำหนดรอเฉยๆแล้วกันเพื่อนอันนั้นกำหนดนั่นคือกำหนดอินเดียก็สะดวกแบบนั้นพี่เราพวกเราก็สะดวกแบบนั้น
ครับถ้าคุยกันมาก็ตามนั้นจะประกาศให้
แล้วเดี๋ยวไอ้ตู้ไอ้เรื่องอธิบายเดี๋ยวไปคุยนอกอีกทีก็ได้น้องตรงนี้
ได้ได้ครับได้ครับ
แล้วเนี่ยไอ้บาร์ผิดกูบอกตรง
นะครับดูด้วยผมมีสองคนในร่างเดียว
แม่งโดนกูด้วย
แม่งมือ
โทรมาดูน้องไม่ได้โทร
ไอ้บ้าไอ้บ้า
อันนี้น้องมันยังเด็กพี่อย่าไปคิดมาก
พี่อยากเล่น
ว่าไงนะพี่โช
อย่าไปลุยป่าน้อง
เฮ้ยผมไปซัดมาโคตรมัน
ให้มึงเล่น
นี่ผมจะเล่าให้ฟังพี่โทนี่
ว่าไป
คือเรื่องวันนั้นอ่ะที่ต้องตีกันถึงแก๊งแตกมันเป็นแบบนี้
อ่า
คือสภาเขาบอกผมว่า
ไปนั่งรวมมาคุยดิ
เนี่ย
ก็รวมเลยมาฟังด้วยกัน
เรารวมดิ
นะ
เรื่องวันนั้นนี่คือเรื่องที่พูดหรือเรื่องที่คุยกับสภาก่อน
ไม่ที่ผมคุยกับพี่บังอ่ะสองคนแล้วก็มีสภาอยู่ด้วย
ว่าไป
ต้องเล่นถึงกันแก๊งแตกอ่ะ
อ่า
เพราะว่าสภาบอกว่า ไออาทิตย์ที่แล้วอ่ะมันไม่นับตั้งแต่เราตีมานับความเสียหายตั้งแต่อาทิตย์นี้ก็คือเมื่อวานอ่ะ
ครับ
เข้าใจไหมพี่
เข้าใจ
ผมมาบอกสภาไปแล้วว่าของผมหมดเงินผมหมด ต่อให้ผมนับตั้งแต่เมื่อวานอ่ะแก๊งมันก็แตกอยู่ดี เข้าใจไหม
เข้าใจเพราะวันที่ผ่านมามันเสียหายเยอะแล้ว
ใช่ใช่ก็คืออาทิตย์นั้นเขาจะไม่รับไงผมบอกไม่ได้ถ้าไม่นับอาทิตย์นั้นอ่ะสู้ให้ผมเล่นแก๊งแตกไปไม่ดีกว่าหรอเพราะว่ามันก็มีค่าเท่ากันไง
อ่า
ก็เลยเลือกที่ไม่เซ็นสัญญาวันนั้นไง แล้วก็เลยบอกว่าเล่นกันได้ถึงแก๊งแตกดีกว่า เพราะว่ามันมีค่าเท่ากันอ่ะตอนนั้นอ่ะ
ใน
มุมผม
เข้าใจ
ของมันหมดเล่นไปสุดท้ายแก๊งมันก็แตกอยู่ดีพี่เข้าใจปะถ้าเขานับตั้งแต่เมื่อวานอ่ะ
แต่ในที่ตู้พูดนี่ตู้พูดกับใครตอนนั้นพูดกับบังเลยเหรอพูดกับบังได้ปะ
พูดกับสภาแล้วก็พูดกับบัง ตรงนั้นเลยผมบอกว่าของมันไม่ได้ดิเพราะว่าอาทิตย์นั้นอ่ะผมเข้าตู้ไป100 คนถ้าจะไม่นับอ่ะ มันก็มีค่าเท่ากันว่าผมมันก็แก๊งแตกเหมือนเดิมไง
พี่เข้าใจแล้วหรือว่าเรื่องแค่นี้ใช่ปะแล้วรอบังกับเฉยๆมาแล้วกัน พี่เราฟังน้องเดี๋ยวโอเคครับพักกันก่อน ได้น้องเราคุยกันไปรอ
แต่กูไม่จบไก่บ้า
จะเอาเปล่าพี่เอกทางไฟเปล่า
ติ๊กปะโทนี่ติ๊กปะโทนี่ดิ
จอนผมมีเรื่องจะถาม
ว่าไงครูพิษ
น้องพอดีน้องมันจะคุยด้วย อุ้มใครไว้โต
ไอ้เรื่องไม่เห็น
พี่โทนี่ครับเรื่องวันนั้นอะที่ผมด่าตีไปอะคือ ก็ขอโทษด้วยนะ
ไม่อันนี้พี่บอกก่อนนะโทอันนี้คือแบบน้องไม่อยากขอโทษจริงๆนะอันนี้ไม่เกี่ยวกับแบบแก๊งบีฟมาอะไรมานะ
ผมเข้าใจ
ก็คือด้วยวันนั้นอะมันแรงจริงครับแล้วด้วยอารมณ์ส่วนตัวด้วยตอนนั้น ก็อยากให้ขอโทษครับ ตรงนี้ เรื่องของตีวันนั้น
มันไม่ต้องขอโทษผมหรอกครับขอโทษน้องผม
สกอตอยู่ปะสกอตอยู่ปะ
แล้วก็เรื่อง
ก็ไม่อยู่ครับ
สกอตไม่อยู่ใช่ปะ
พี่ก๊อตเดี๋ยวคุยอีกทีแล้วกัน
อันนี้คุยกับตีแล้วแบบว่าไม่อยากให้ติดใจอะไรกัน
ผมไม่ค่อยติดใจใครอยู่แล้วครับผมไม่อะไรกับใครอยู่แล้วครับเพราะปกติผมก็ไม่เคยบัฟใครหรือทำอะไรใครอยู่แล้วครับ
นั่นแหละ
แต่
อยากขอโทษจริงๆ
เข้าใจก็ถ้าอยากให้เข้าใจก็ถือว่าเข้าใจมุมมองพวกผมด้วยแล้วกันเพราะคำที่พูดออกมามันก็
ใช่
ที่บอก
เพราะว่าตามตรงอ่ะปกติเวลาผมเล่นผมไม่บัฟใครอยู่แล้วเล่นเงียบๆของผม
ใช่ พวกผมอยู่ของตัวของพวกผมไง แต่พอโดนพูดแบบนั้นมามันโดนจี้มาแล้วคำพูดมันแรงตอนนั้นอะอารมณ์มันก็เข้าใจอารมณ์แหละ
ครับ
มันก็ต้องรับสภาพแหละ
ขอโทษด้วยครับ
ครับผมครับผม
ขอโทษตีมา
โอเคครับ
ครับได้ครับ
เอาไหม
ครับ
ไอ้พี่ปล่อยเรือมาไม่ใช่
อ๋อเหรอเห็นวางไว้ว่าใครอุ้มก็ได้ไง
พี่จะเอาหมาเป่าไปไหนอะถามจริง
โจกระเป๋าอะไร
แล้วพี่จะเคลียร์อะไรกับน้องผมเปล่าพี่เอก
398ครับ398ครับ
พี่จะเคลียร์น้องผมเปล่าพี่
ไม่ไหวหรอก บ้า